มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เห็นกับตา งูเขียวล้วงคอกินตับตุ๊กแก เจ้าของเชื่อ มาให้โชค แห่ซื้อเลขที่บ้านค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 5 มิถุนายน หน่วยกู้ภัยพันศรีนคร อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งจากนายกิติพงศ์กิติสกล หรือว่าช่างโก้ อายุ 46 ปี อยู่บ้านเลขที่ 203 หมู่ที่ 16 บ้านใหม่สามัคคี ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ว่าให้ช่วยไปจับงูเขียวกำลังล้วงกินตับตุ๊กแกอยู่ภายในบ้าน จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอุปกรณ์การจับงูค่ะ ที่เกิดเหตุบ้านหลังดังกล่าวพบงูเขียวกำลังรัดตัวตุ๊กแกใช้หัวล้วงเข้าไปในปากตุ๊กแกค่ะ ซึ่งมีตัวขนาดใหญ่ในสภาพแน่นิ่งติดอยู่กับแผงเก็บเครื่องมือ ช่างนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงได้ใช้อุปกรณ์สำหรับจับงูคล้องไปที่คอ ดึงออกมาจากตุ๊กแกใช้เวลาจับอยู่ประมาณ 10 นาทีก็สามารถนำงูออกจากปากตุ๊กแกได้ค่ะ ส่วนตุ๊กแกตกลงมากับพื้นบ้านแน่นิ่งอยู่ไม่นานนะคะ พอได้สติตุ๊กแกก็คลานหลบหนีหายไปหลังบ้านค่ะ ส่วนงูเขียวความยาวประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะ หน่วยกู้ภัยนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ นายกิติพงศ์กิติสกลหรือว่าช่างโกเจ้าของบ้านเล่าว่าเช้าวันนี้นะคะ ตนเองเปิดบ้านซึ่งทำเป็นพื้นที่ซ่อมรถจักรยานยนต์กำลังจะเข้าไปเอาเครื่องมือที่แผงไฟก็มองเห็นงูเขียวกำลังรัดที่ตัวตุ๊กแกอยู่ตนเองตกใจมากจึงแจ้งหน่วยกู้ภัยมาช่วยจับค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะในชีวิต เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่างูเขียวชอบกินตับตุ๊กแก มาคราวนี้ได้เห็นกับตาตนเองเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งตนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ตุ๊กแกแล้วก็งูเขียวจะมาให้โชคให้ลาภค่ะ โดยจะลองนำบ้านเลขที่ 203 ซึ่งเป็นบ้านเลขที่ของตนเองไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อต่อไปนะคะ ทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ